สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาทำ แม่พิมพ์บล็อกเห็ดฟางครับ ทำเองครับ นี่เลยจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูครับบล็อกเห็ด บล็อกเห็ดฟางนี่ทำได้ง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วก็ทาบครับ ทาบลง ตอกตะปูแค่นั้นเองครับ นี่ผมจะดูว่าอันไหนยาวกว่ากัน อันนู้นยาวกว่า โอเค ง่ายมากครับ ไม่ยากเลย ทำเหลี่ยมครับทำเหลี่ยม ทำเหลี่ยมครับ ตัวนี้จะยากตรงจับตีตะปูครับ ว่าทำคนเดียวนี่จะยากตรงนี้เลยครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ผมจะตอกตะปูเข้าไปก่อนครับ ตัวล่างครับ อันนี้เป็นไม้กับไม้ฝาเชื้อรา จับเหลี่ยมดีๆด้วยโอ้ จะได้เรื่องไหมครับเนี่ยทำอย่างนี้ จะได้เรื่องไหมครับเพื่อนๆ เอาละครับ ตอกให้มันได้อันหนึ่งก่อนนะครับ เอาละ ตอกแค่พออยู่ก่อนครับ ต้องเอาฉากนอกครับ ทำเหลี่ยมด้วยทำเหลี่ยมด้วย ทำเหลี่ยมทำองศาให้ดีๆครับ อย่างนี้เหลี่ยมไม่ได้ครับ เพื่อนดูครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ กดเหลี่ยมนิดนึงครับเพื่อนๆ เหลี่ยมครับ อุ้ย ขาตัวเองครับ เอาละครับ กะเอาครับเพื่อนๆ ไม่ต้องสวยงามมากก็ได้ครับ แต่เวลายกให้มัน ทำให้มันโค้งครับเวลายกมันจะได้ยกง่ายถ้าทำตรงเวลานี้มันจะติดครับ เนี่ยผมจะทำโค้งลงมาอย่างนี้ แต่ประสบการณ์ผมเคยทำมาแล้วครับ เคยทำเห็ดฟางมาแล้ว นี่ผมจะตอกข้างละอันไปก่อน ข้างละอันพอแล้วค่อยตอกเพิ่ม ภาพระดับก่อนครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ระวังด้วยนะครับระวังค้อนโดนมือครับ เอาแล้วครับ รู้สึกว่ากล้องจะไม่ตรงครับเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง ตะปูอยู่ไหนวะ ประมาณนี้ครับเพื่อน ตอกอันเดียวไปก่อนครับ ตอกอันเดียวไปก่อน ไม้ฝาเชื้อราแตกครับ แย่เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับหลังเอา ตอกข้างละตัวไปก่อนนะครับ เฉย งออีกแล้วครับ งอครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้บล็อกเห็ดฟางผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตีเพื่อให้ความแข็งแรงมากขึ้นครับ จะเริ่มตีตะปูตัวที่สองแล้วครับ เพื่อความแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ แย่แล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมตีแรงเกินไปครับ เชื้อราเริ่มหักแล้วครับเพื่อน จะได้เรื่องไหมนะเชื้อรานะ เชื้อราแตกครับ โง่แล้วครับเพื่อนเชื้อราแตกแล้วครับ แตกเป็นแบบนี้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ เราค่อยซ่อมแซมกันทีหลัง นี่ครับเพื่อนๆหน้าตาออกมาแบบนี้ครับ ไม่มาตรฐานครับ มันไม่มาตรฐานครับ ขาดความมาตรฐานครับ ผมจะหาไม้ซี่มาทาบอีกทีครับ นี่ ฝั่งนี้เหมือนมันจะต่ำไปหน่อยครับ มันต้องให้ได้คืบหนึ่งครับเวลาอัดฟางต้องได้คืบหนึ่งครับ ต้องสูงประมาณนี้ ถ้ากองเห็ดฟางต่ำเกินไปเนี่ยความร้อนมันจะไม่ได้นะครับเพื่อน ตรงนี้เลยครับแตกเลยครับ เสียหายเลยครับ ซ่อมก่อนครับซ่อมแซมก่อนครับ ตีตะปูงอ ฝีมือการตีตะปูงอครับ เอาละครับเพื่อนๆ ได้เรื่องแล้วครับ ได้เรื่องแล้วครับบล็อกเห็ดฟางของผมครับ มันยังต่ำไปนิดครับ เดี๋ยวผมจะหาไม้มาตีทาบครับ ใส่ครบไหมเนี่ย8 ตัว 9 ตัว หายไปไหนตัวนึง โอเค แตก ประมาณนี้น่าจะได้แล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับบล็อกเห็ดฟางก็น่าจะประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเรารอดู ผลงานการอัดบล็อกเห็ดฟางกันครับ รอเชื้อมาครับ สวัสดีครับ